สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตาม YouTube บ้านไก่แจ้วังพญานาคราชนะครับวันนี้นะครับเรา พาชมนะครับพ่อแม่พันธุ์ไก่แจ้สีกระดำนะครับพ่อแม่พ่อแม่พันธุ์ไก่แจ้สีกระดำนะครับ เดี๋ยวเรามาชมว่า พ่อแม่พันธุ์จะประมาณไหนนะครับ ที่นี่ไก่จะเป็นไก่ฟอร์มเล็กแล้วนะครับจะเป็นไก่ฟอร์มเล็กแล้ว สังเกตไก่ฟอร์มเล็กนะครับถ้าเราไม่ได้ไปดูตัวจริงนะครับถ้าในรูปถ่ายหรือว่าในวิดีโอเนี่ยอย่างสุ่มไก่หรือว่ากรงฟอร์มไก่นะครับหางเขาจะไม่ไปชนขนาดนั้นนะครับ หางเขาจะไม่ชนกรงหรือว่า จะไม่สูงมากนักนะครับพวกนั้นจะเป็นไก่ฟอร์มเล็กนะครับ นี่เป็นบรรดาพ่อแม่พันธุ์นะครับวันนี้เอาออกมาอาบแดดนะครับ ก็ เอาออกมาอาบแดดนะครับสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ จะทำให้ไก่แจ้เราสุขภาพดีนะครับพ่อแม่พันธุ์โดยเฉพาะ ช่วงที่กำลังให้ผลผลิตนะครับกำลังไข่อยู่นะครับควรที่จะเอามาตากแดดบ่อยๆนะครับได้รับแสงแดดยามเช้านะครับจะทำให้ ร่างกายเขานะครับ ตรึงแคลเซียมได้นะครับด้วยวิตามินดีนะครับจากแสงแดดนะครับจำเป็นมากนะครับซึ่งแสงแดดจากจาก แสงแดดนะครับอ่อนๆอุ่นๆนะครับ จะช่วยในการตรึงแคลเซียมนะครับสำหรับไก่แจ้นะครับหรือว่าสัตว์ปีกชนิดต่างๆนะครับ แสงจาก แสงจากหลอดไฟนะครับช่วยไม่ได้นะครับแสงจากหลอดไฟนะครับใช้ไม่ได้กับ การ ตรึงแคลเซียมในร่างกายของสัตว์นะครับ ฉะนั้นแล้วแสงแดดสำคัญมากนะครับสำหรับไก่แจ้เนาะ อ่ะพามาชมนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ กำลังอาบแดดกันอยู่เลยนะครับ กำลังอาบแดดกันอยู่เลยเห็นไหมว่าเขาจะมีความสุขมากถ้าได้อาบแดดก็จะนอนเหยียดแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับนอนเหยียดแบบนี้ไม่ต้องตกใจ เขากำลัง รับแสงแดดเต็มที่นะครับ ร่างกายก็จะกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงนะครับตัวผู้เนี่ยน่าจะแดงชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เป็นไก่วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับยังไม่ไข่นะครับ ชุดนี้ นะครับ สองชุดนี้เป็นเป็นไก่วัยรุ่นนะครับอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ ยังไม่ไข่ตับแรกนะครับ ตัวผู้ฟอร์มมาดีกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวผู้ฟอร์มสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับที่ อยู่บนพรมสีเขียวนั่นก็เป็นเป็นพ่อแม่ของรุ่นรุ่นนี้นะครับ อ่าปีนี้ก็เริ่มทยอยมีผลผลิตกันเข้ามานะครับ ก็เริ่มทยอยมีผลผลิตกัน สำหรับปีนี้นะครับก็ลูกๆอ่ะจริงๆนะครับผมไม่ค่อยได้โพสต์ขายนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับก็มาเอา ไปตั้งแต่เป็นวัยเยาว์นะครับตั้งแต่เป็นวัยเยาว์ตัวไหนฟอร์มออกมาฟอร์มดีๆหน่อยก็ คัดขายไปนะครับเป็นไก่คัดฟอร์มตั้งแต่วัยเยาว์นะครับ จะเห็นว่าพวกนี้จะยับเยินหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเป็นไก่พ่อแม่พันธุ์ที่เข้าคู่ผสมพันธุ์นะครับอยู่ในกรงเพาะพันธุ์แล้วนะครับเข้าคู่ผสมพันธุ์แล้วฉะนั้นแล้วเรื่องของเอ่อเส้นขนความเป็นระเบียบนะครับหรือว่าจากหงอนนะครับบางตัวตัวผู้อาจจะล้มบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของไก่ทำพันธุ์แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของไก่พ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับอ่า นะครับสำหรับไก่ที่จะประกวดนะครับอันดับแรกนะครับสำหรับไก่ที่จะประกวดได้หนึ่งก็ เราคัดฟอร์มนะครับพอคัดฟอร์มได้แล้วว่าตัวนี้แหละสวยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปอยู่ในกรงฟอร์ม นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะไปอยู่ในกรงฟอร์มนะครับเพื่อฟอร์มให้เขามีฟอร์มที่เด่นชัดนะครับ ให้มีฟอร์มที่เด่นชัดนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็ฟอร์มเด่นชัดนะครับ สำหรับตัวเมียสีกระดำนะครับเม็ดสีดีๆเลยนะครับเม็ดสีดีเลยนะครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับ เป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับ อ่าพวกนี้เป็นไก่เกรดประกวดนะครับที่ขึ้นทำพันธุ์แล้วนะครับไก่แม่อ่าเกรดประกวดที่ขึ้นทำพันธุ์กันแล้วนะครับดูเรื่องของเม็ดสีดูเรื่องของฟอร์มนะครับจะเล็ก กระทัดรัดดีมากนะครับ อ่า อกก็จะกลมๆนะครับ ลักษณะการเดินต่างๆนะครับเม็ดสีเขาก็จะดีนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะอาบแดดอ่ะอาบแดดกันอย่างนี้ เนี่ยครับตัวผู้บางตัวหงอนก็จะล้มเป็นเรื่องปกติของไก่ทำพันธุ์เนาะ เป็นเรื่องของไก่ทำพันธุ์นะครับซึ่งเราจะดู เราจะคัดคัดเอาลูกนะครับคัดเอาลูกเขาที่ฟอร์มดีๆแล้วก็ ไปขึ้นทำพันธุ์ในรุ่นต่อไปหรือว่าเอ่อรอประกวดนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ไก่มันไม่ได้สวยทุกตัวนะครับไก่มันไม่ได้สวยเป๊ะทุกตัวนะครับ เอ่อสิบตัวมีตัวดีๆสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือเป็นเรื่องปกติของอ่าไก่ที่จะทำประกวดนะครับคนทำไก่ประกวดจะเข้าใจดีนะครับ คนทำไก่ประกวดจะเข้าใจดี วันนี้ให้ชมกันนะครับ ดูตัวแม่พันธุ์นี้เดินนะครับ เดินเดินโชว์ความสวยนะครับ เสน่ห์ของขาวหางดำก็คือ อ่าพื้นตัวสีดำแล้วก็แต้มสีขาวนี่แหละนะครับ ที่นี่ก็วันนี้ให้ชมพ่อแม่พันธุ์บางส่วนนะครับแล้วก็ รุ่นลูกๆที่กำลังเป็นหนุ่มสาวขึ้นมาขึ้นแท่น ต่อไปรุ่นต่อไปนะครับนี่นะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่ชอบกระดำนะครับติดตามไว้เลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้แบ่งนะครับแต่ก็ติดตามกันไว้นะครับบางครั้งบางคราวก็มีแบ่งแบ่งปันให้ไปเลี้ยงกันบ้างนะครับสำหรับสีกระดำนะครับ อันนี้เอาออกมาบางส่วนนะครับเอาออกมาหมดไม่ได้นะครับ ไม่ไหวนะครับ วันนี้เอาออกมาตากแดดให้ชมความสวยงามกันนะครับ อ่าขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากไปสำหรับคลิปไก่แจ้สีกระดำครับ